รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รู้จักคิด และวิเคราะห์ ในรายการสอนคิดคณิตศาสตร์
สวัสดีครับ พบกับรายการสอนคิดคณิตศาสตร์กับครูพี่เอิร์ธกันนะครับ รายการสอนคณิตศาสตร์ที่ทำให้คณิตศาสตร์จากเรื่องยากๆกลายเป็นเรื่องสนุกและน่าค้นหากันนะครับอ่ะสวัสดีสิครับ สวัสดีครับ หิวข้าวเหรอลูก แป๊บนึงฮะหลายคนบอกนะครับว่าครูพี่เอิร์ธไม่ค่อยเต็มนะครับ ซึ่งใช่ครับครูเอิร์ธไม่ค่อยเต็มนะฮะและนอกจากครูเอิร์ธไม่ค่อยเต็มแล้วนะครับโปรดิวเซอร์ก็ไม่ค่อยเต็มนะครับคนเขียนบทก็ไม่ค่อยเต็มนะครับตากล้องก็ไม่ค่อยเต็มนะครับทีมงานก็ไม่ค่อยเต็มกันนะครับเพราะฉะนั้นฮะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของอะไรที่ไม่ค่อยเต็มกันนั่นเองนะครับซึ่งก็คือเรื่องของเศษส่วนนั่นเองครับเราจะมาดูกันนะครับว่าเศษส่วนนั้นมีหน้าตาอย่างไร และเราจะสามารถเอาเศษส่วนนั้นมาบวกลบคูณหารกันได้อย่างไร มาดูกันนะครับ
ถ้าพูดถึงเศษส่วนเราสามารถแบ่งประเภทของเศษส่วนได้เป็นทั้งเศษส่วนแท้ เศษเกิน และจำนวนคละ เศษส่วนแท้ค่าของตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วน เช่น เศษ4ส่วน5เศษเกินค่าของตัวเศษมากกว่าหรือเท่ากับตัวส่วน เช่น เศษ8ส่วน5จำนวนคละ คือจำนวนที่ประกอบไปด้วยจำนวนเต็มและเศษส่วนแท้ โดยค่าของจำนวนคละนั้นจะมีค่าเท่ากับ2จำนวนนั้นบวกกัน เช่น1เศษ3ส่วน5เท่ากับ1บวกเศษ3ส่วน5ครับ การบวกและการลบเศษส่วน คือการทำตัวส่วนให้เท่ากัน และนำตัวเศษมาบวกหรือลบกัน เช่น เศษ2ส่วน9บวกเศษ5ส่วน9มีค่าเท่ากับเท่าใด จากโจทย์น้องๆจะสังเกตเห็นว่าตัวส่วนเท่ากันอยู่แล้ว ดังนั้นเราสามารถเอาตัวเศษมาบวกกันได้เลย คือ เศษ2ส่วน9บวกเศษ5ส่วน9เท่ากับ เศษ2บวก5ส่วน9เท่ากับเศษ7ส่วน9จงหาค่าของเศษ2ส่วน6บวกเศษ4ส่วน6ลบเศษ3ส่วน6เท่ากับเท่าใด จากโจทย์น้องๆจะสังเกตเห็นว่าตัวส่วนเท่ากันอยู่แล้ว ดังนั้นเราสามารถเอาตัวเศษมาบวกลบกันได้เลย เศษ2ส่วน6บวกเศษ4ส่วน6ลบเศษ3ส่วน6เท่ากับเศษ2บวก4ลบ3ส่วน6เท่ากับเศษ3ส่วน6แล้วถ้าในกรณีที่ตัวส่วนไม่เท่ากันล่ะ เรามีวิธีการบวกหรือลบเศษส่วนอย่างไร ซึ่งอันดับแรกน้องๆต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนนะครับ โดยการหาตัวคูณร่วมน้อย คอลนอหรือการคูณไขว้ มาดูตัวอย่างโจทย์กันครับ เศษ3ส่วน4บวกเศษ9ส่วน12เท่ากับเท่าใด น้องๆจะเห็นว่าตัวส่วนไม่เท่ากัน ดังนั้นเราจึงต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน ตัวคูณร่วมน้อยของ4และ12ก็คือ12ดังนั้นจึงต้องทำ4ให้เป็น12โดยการคูณเข้าด้วย3แต่เวลาที่เราคูณเข้า ต้องคูณทั้งเศษและส่วนนะครับเพื่อให้ค่าของเศษและส่วนไม่เปลี่ยนแปลง จะได้ดังนี้ เศษ3ส่วน4คูณเศษ3ส่วน3บวกด้วยเศษ9ส่วน12ก็จะเป็น เศษ9ส่วน12บวกเศษ9ส่วน12เท่ากับ เศษ18ส่วน12หรือทำเป็นจำนวนคละก็จะได้1เศษ6ส่วน12แล้วทำเป็นจำนวนอย่างต่ำก็จะได้เป็น1เศษ1ส่วน2หรือในบางครั้งถ้าน้องๆไม่อยากหาข้อละนอก็สามารถใช้วิธีคูณไขว้ แล้วทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็ได้นะครับมาดูตัวอย่างกันดีกว่า เศษ7ส่วน5ลบเศษ2ส่วน3เท่ากับเท่าใด จากโจทย์ข้อนี้น้องๆจะเห็นว่าตัวส่วนไม่เท่ากัน ทำให้เราไม่สามารถบวกหรือลบเศษส่วนได้ ซึ่งถ้าเราหาด้วยวิธีใช้คอรนอก็ต้องหาคอรนอของ3และ5ซึ่งก็คือ15ดังนั้นจำเป็นต้องคูณทั้งสองเศษส่วน เศษ7ส่วน5คูณด้วยเศษ3ส่วน3และเศษ2ส่วน3คูณด้วยเศษ5ส่วน5ซึ่งจะเห็นว่าต้องคูณเข้าทั้งสองเศษส่วน ซึ่งอาจจะช้าดังนั้นเรามาดูวิธีการคูณไขว้กันนะครับ วิธีการคูณไขว้ ล่างคูณบนและบนคูณล่าง แล้วเอาล่างมาคูณกัน เศษ7ส่วน5ลบด้วยเศษ2ส่วน3เท่ากับเศษวงเล็บ7คูณ3ลบด้วยวงเล็บ5คูณ2ส่วน5คูณ3เท่ากับเศษ21ลบ10ส่วน15เท่ากับเศษ11ส่วน15เห็นไหมล่ะครับวิธีคูณไขว้เร็วกว่าการหาข้อละนอเยอะเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นครับน้องๆ ตอนนี้น้องๆ สามารถบวกหรือลบเศษส่วนกันได้แล้วนะครับ และที่สำคัญนะครับน้องๆ เวลาที่เราบวกหรือลบเศษส่วน อย่าลืมทำตัวส่วนให้เท่ากันด้วยนะครับ และตอนนี้ครับเรามาดูขั้น Advanced กันบ้างดีกว่าว่า ถ้าเราจะคูณหรือหารเศษส่วน เรามีวิธีการคูณหรือหารเศษส่วนอย่างไรกันครับ
การคูณเศษส่วน เราสามารถนำตัวเศษคูณตัวเศษ และตัวส่วนคูณตัวส่วนได้เลยนะครับ เช่น เศษ6ส่วน5คูณด้วยเศษ2ส่วน3และนำตัวเศษคูณตัวเศษ ตัวส่วนคูณตัวส่วนก็จะได้ เศษ12ส่วน15หรือทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็จะได้เศษ4ส่วน5ตัวอย่างข้อที่2เศษ7ส่วน5คูณด้วย6เศษส่วนคูณจำนวนเต็มก็สามารถนำจำนวนเต็มคูณกับเศษส่วนได้เลย เช่น จากโจทย์เศษ7ส่วน5คูณด้วย6ก็สามารถนำ6มาคูณกับเศษ7ส่วน5ได้เลย เพราะ6ที่จริงแล้วก็คือ เศษ6ส่วน1ดังนั้นจะได้เป็นเศษ7ส่วน5คูณด้วยเศษ6ส่วน1เท่ากับเศษ42ส่วน5การหารเศษส่วนก็สามารถทำได้ง่ายๆไม่แพ้การคูณเหมือนกันนะครับ เพียงแต่น้องๆเปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วจับตัวหารกับเศษเป็นส่วนแล้วนำมาคูณมาดูตัวอย่างกันครับ ตัวอย่างที่1เศษ3ส่วน7หารด้วยเศษ4ส่วน1ดังนั้นเราสามารถกลับเศษเป็นส่วนแล้วนำมาคูณได้เลยครับ ก็จะได้เป็นเศษ3ส่วน7คูณด้วยเศษ1ส่วน4เปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วจับตัวหารกับเศษส่วน ตัวอย่างที่2เศษ4ส่วน6หารด้วยเศษ2ส่วน3เราสามารถกลับเศษเป็นส่วนแล้วนำมาคูณ ก็จะได้เป็นเศษ4ส่วน6คูณด้วยเศษ3ส่วน2ก็จะได้เท่ากับ เศษ12ส่วน12หรือเท่ากับ1นั่นเองครับ แล้วถ้าเกิดโจทย์ออกการบวกการลบการคูณหรือการหารพร้อมกันล่ะครับ เราจะทำอย่างไร ก็สามารถคำนวณได้ง่ายๆเลยครับคือเราคิดเลขในวงเล็บก่อน แล้วถ้าโจทย์ไม่ให้วงเล็บมาล่ะโดยปกติแล้วเราจะคิดเลขโดยคำนวณการคูณหรือการหารก่อนแล้วค่อยมาทำการบวกและการลบครับตัวอย่างเช่น จงหาค่าของ3เศษ1ส่วน3คูณ5เศษ2ส่วน5บวกด้วย10และหารด้วย25จากโจทย์จะเห็นว่าไม่มีวงเล็บมาให้ เพราะฉะนั้นเราจะคำนวณโดยทำการคูณและการหารก่อน แล้วค่อยทำการบวกและลบก็จะได้ดังนี้ ในส่วนของการคูณ3เศษ1ส่วน3คูณด้วย5เศษ2ส่วน5ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเท่ากับ18มาดูส่วนของการหารกันบ้าง10หารด้วย25เท่ากับ 0.4 แล้วเราก็นำผลลัพธ์มารวมกันก็จะได้เป็น18บวก 0.4 เท่ากับ 18.4 นั่นเองครับ
เพราะฉะนั้นครับตอนนี้น้องๆก็สามารถบวกลบคูณหารเศษส่วนกันได้แล้วนะครับอย่าลืมนะครับเวลาที่เราจะบวกหรือลบเศษส่วนก็ต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนเสมอแต่ถ้าเวลาการคูณนะครับบนคูณบนล่างคูณล่างได้เลยส่วนการหารนะครับจับตัวหารนะครับกับเศษเป็นส่วนแล้วก็เอาขึ้นมาคูณนะครับเห็นไหมครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับน้องหมี นะครับน้องหมีทำได้น้องๆที่บ้านก็ต้องทำได้เหมือนกันนะฮะ
ครับ
เพียงแค่รู้วิธีคิดชีวิตก็ง่ายขึ้นแล้วกลับมาพบกับรายการสอนคิดคณิตศาสตร์กับครูเพียวกันได้ใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ